สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็มีข่าวคราวจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่มาจะพยากรณ์อากาศตลอด 24 ชั่วโมงข้างหน้าของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ จะมีอะไรที่ไหนบ้างก็เราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงส่วนลม บริเวณอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงด้วยโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรแม้สถานการณ์ฝนภาคใต้จะเริ่มลดลงแต่ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณลุ่มน้ำใกล้ธารน้ำไหลระวังอันตรายน้ำล้นตลิ่งไปอีก 1-2 วันสำหรับชาวเรือควร เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั่นเองครับ มาดูพยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้าก็คือ 1-6 มีนาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนั่นเองขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจาก การสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนั่นเองครับสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วง วันที่ 27 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 65 ตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 1.5 มีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และขนาด 1.3 มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนั่นเอง มาดูสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันในระยะนี้ฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเริ่มมีสะสมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนั่นเองครับนี่ก็คือพยากรณ์ต่างๆที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาประกาศเตือนไว้นั่นเองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ